สะดุ้งทั้งแถบ ดาราหนุ่มโพสต์ข้อความเตือนสติชาวเน็ตแห่เมน เล่นเอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ออกมาโพสต์รูปภาพข้อความ และแคปชั่นยาวเหยียดในประเด็นที่ว่า ถ้ามัวแต่โทษคนอื่นแล้วเมื่อไรถึงจะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง ยอมรับแก้ไขพัฒนา โดยอาร์ตได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมของตัวเองว่าก๊อปมาครับอ่านแล้วชอบแล้วเมื่อไรถึงจะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง We are quick to see other fault but are blind to our own เรามองเห็นความผิดพลาดของคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว แต่กลับทำเป็นมองไม่เห็นเมื่อเป็นความผิดของตนเอง คล้ายกับสำนวนที่ว่าดอกจัน ดอกจัน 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 ความผิดคนอื่นเท่าภูเขา ความผิดตัวเราเท่าเส้นผม คนที่ชอบโทษคนอื่นหรือชอบโทษเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวลึกๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนแออีโก้สูง เพราะความจริงแล้วการที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ล้วนมาจากการกระทำของเรา การกระทำของคนอื่นและปัจจัยต่างๆอีกมากมาย ทั้งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ มันไม่ได้เกิดจากเราหรือใครเพียงคนเดียวแต่พวกเขาก็เลือกที่จะมองข้ามความผิดพลาดของตัวเอง แล้วไปเพ่งโทษที่คนอื่นแทน เพราะมันง่ายนอกจากจะเป็นการผลักความรับผิดชอบไปแล้ว ยังทำให้เขารู้สึกผิดต่อตัวเองน้อยลงอีกด้วย หลายครั้งที่เรารู้สึกโกรธมากเมื่อโดนคนอื่นเอาเปรียบ แต่พอเราเป็นฝ่ายได้เปรียบเองกลับรู้สึกเฉยๆ แล้วมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยซะงั้นเพราะลึกๆในใจของเราก็แอบเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ทำให้บางทีเราก็มองความผิดของตัวเองเป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้บอกว่าให้เอาแต่โทษตัวเอง หรือก่นด่าตัวเองช้ำๆเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดนะ เพราะแบบนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกัน นอกจากจะทำให้รู้สึกแย่ไปกว่าเก่า แต่อยากให้ย้อนมองการกระทำของตัวเองดูบ้างลองหาสาเหตุว่าการกระทำอะไรของเราที่ทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นนั้น เราต้องกล้าพอที่จะยอมรับความจริง กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง กล้าที่จะขอโทษออกไปอย่างจริงใจแล้วแก้ไขให้มันถูกต้อง ทุกคนล้วนมีเหตุผลมา support การกระทำของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเหตุผลของแต่ละคนมันเป็นเรื่องปัจเจกสิ่งที่สำคัญกว่าเหตุผลในการลงมือทำก็คือ มันเกิดผลกระทบอะไรจากการกระทำนั้นมากกว่า เพราะเหตุผลที่เราทำมันอาจจะดีสำหรับเรา แต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ได้ไง ดังนั้นควรมองเรื่องส่วนรวมเป็นหลักก่อน พยายามลดอีโก้ของตัวเองลงบ้าง เราจะไม่มีวันพัฒนาหรือก้าวไปข้างหน้าได้เลย ถ้าไม่สามารถยอมรับและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองได้ สิ่งสำคัญคือ เราไปแก้ไขที่คนอื่นไม่ได้ เราทำได้แค่ตระหนักรู้แล้วแก้ไขที่ตัวเองแทน ถ้าการกระทำของคนอื่นมันเป็นพิษต่อเรามากๆก็คงต้องพยายามถอยห่างออกมา เลิกกล่าวโทษคนอื่น เลิกโทษสถานการณ์ต่างๆที่ไม่เป็นอย่างใจหวัง เลิกโทษดินฟ้าอากาศหรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เลิกโทษตัวเอง แล้วมาหาทางแก้ไขแอนพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นกันเถอะ ทุกอย่างอยู่ที่มุมมองและวิธีการคิดของเราทั้งนั้น